สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่กับเพื่อนๆและกับทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและก็รับฟังนะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเฮงๆรวยๆปังๆกันทั่วหน้านะคะ วันนี้ยายแมวจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูผลงานจากที่เราห่มดินแล้วพืชของเราเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ พืชของเราสดชื่น แม้ว่าแดดนะคะ จะแรงแค่ไหนนะคะ แรงมากเลยนะคะ การห่มดินให้กับต้นพืชนะคะ เพื่อรักษาความชุ่มชื้นนะคะทำให้ต้นพืชของเรานะคะ สดชื่นนะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ สดชื่นมากเลยนะคะ จากที่เรารดน้ำวันเว้นวัน ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราห่มดินไปนะคะ เราก็จะ สามวันสี่วันลดได้นะคะ เว้นได้เลยนะคะ เพราะว่าฟางที่เราห่มดินไว้นะคะ จะช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้กับดินและก็ต้นพืชของเราค่ะ ไม่ว่าจะต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ ก็สามารถห่มดินให้กับต้นพืชได้นะคะ เห็นไหมคะ สดชื่นนะคะ ไม่งั้นนะคะ ถ้าเราไม่รดน้ำนะคะ เพียงแค่สองวันนะคะ พืชของเราก็จะเหี่ยวเฉาค่ะ สดชื่นมากเลยนะคะ ค่ะ ปลูกเขาแล้วเราก็ต้องหมั่นดูแลเขาหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ รักษาความชุ่มชื้นให้กับเขานะคะ เขาก็จะแตกยอดแตกใบแบบนี้เลยนะคะ กำลังงามเลยค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นผลงานของการที่เราห่มดินให้กับต้นพืชนะคะ ต้นพืชของเราสดชื่นนะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับวิธีนี้นะคะ ยิ่งอากาศร้อนๆแดดจัดๆนะคะ มันจะเผาผลาญความชุ่มชื้นออกไปจากหน้าดินนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วยเขาหน่อยนะคะห่มดินให้กับต้นพืชนะคะ พืชของเราก็จะโตวันโตคืนแล้วก็งามแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะทำเลยค่ะเพื่อนๆวิธีนี้นะคะทำให้พืชของเรางามจริงนะคะ ได้ผลจริงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้นำไปทำก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะ ผลตอบแทนที่ได้เกินคาดค่ะ